ของเรามีโขทัยเอาไปยัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาดู
มีพิจิตรแล้วพี่ได้ปะ
บอนสีนะคะที่กำลังฮือฮาอยู่ในขณะนี้นะคะ
เดี๋ยวจะออกชัยนาทแล้ว
มีมีพิจิตรกับกรุงเทพพี่เอาอะไร
ราคาตัวนี้โอเคก็ไม่ไม่ไม่
พิจิตร
เอาไหมเอาไหม
แพงเท่าไหร่นะคะ
พิจิตรนี่อ่ะอันนี้กรุงเทพนี่พระนครกรุงเทพเหรอวะ
นะคะ ราคาถือว่าโอเคนะ พอจับต้องได้นะกับบางบางราคานะคะ
พระนครก็ นนท์เนี่ย
ฮะ
บางราคาก็โอเค
ลดได้นะพี่สุโขทัยลดได้อยู่
เอ่อ พ่อค้าแม่ค้าค่ะขอทราบราคาไอขอทราบชื่อหน่อยค่ะ อย่างราคา
ชายชนไปอธิบาย
ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนี่คือชายชนใช่ไหมฮะโอเค
ไอชน
อันนี้อันนี้เอ่อคลังต้นไม้อยู่ที่ไหนคะ
สวนอะไรพี่บอก
อยู่บ้านสวนบอนสีครับ
สวน บ้านสวนบอนสีเบอร์โทร
อ่าบอก
ศูนย์แปดสามค่ะ
ศูนย์แปดสาม
สองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสอง
สี่เก้าสามสามค่ะ
สี่เก้าสามสาม อยู่บ้านสวนสุโขทัยแล้วนี่เนาะ
อยู่อยู่ที่นี่ค่ะอยู่อยู่ที่
บ้านบ้านที่นี่นะครับ
โอเค
นี่นะคะสวรรคโลก
เออสวรรคโลก บ้านสวนบ้านสวนสวรรคโลกนี่ใช่ไหมโอเคค่ะ อันนี้สวยจังเลย ตัวนี้อะไรอ่ะ
ชายชนครับ
ชายชนนะคะ
ชายชนเหรอคะ
ใช่ค่ะเหมือนกัน
อ๋อตัวนี้สีเขาเฉดออกออกเลยอ่ะ นะคะสวยมากสวยมาก นี่อันนี้ชายชนทั้งนั้นนะคะ นี่ หกพันห้าร้อยบาท อันนั้นแปดพันห้าร้อยบาทโอ้แต่สวยนะ สีเขาอืม โอเค เพราะนั้นใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ ตามเบอร์เมื่อกี้นะคะ ที่แนะนำเมื่อกี้นี้นะคะ อยู่สวรรคโลกใช่ไหมฮะ อยู่อำเภอสวรรคโลก
ครับผมสองโลกครับ
เอ่อ เบอร์โทรตามที่แนะนำเมื่อกี้นะคะ เพราะนั้นใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ
อันนี้ขอดู
นะโอเคเลยเนี่ยอันนี้เนี่ย อันนี้น่าจะมีหน่อแล้วมั้งนี่ ใช่ไหมแปดพันห้าเนี่ยใช่ป่ะ
มีหัวค่ะมีหัว
เอามีหัวใช่ไหมเขาเรียกหัวใช่ไหมฮะ
อันนี้ไลฟ์สดไหมคะ
อ่าไลฟ์สดฮะไลฟ์สดไม่เป็นไรพูด
เออ
อ่าอยู่ในกลุ่มไหนอะคะ
ได้เลยฮะ เอ่อกลุ่ม
มันแกะมันแผงเหรอ
กลุ่มทั่วไปช่องเหมือนฝัน channel ค่ะ
ไอ้พวกนี้มันชอบแผงนะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนไปทั่วเลยนะ
อ๋อเหมือนฝัน channel คืนนี้ออกออกทั่วประเทศ
ตอนเนี้ย มันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว
หนูจะเข้าไปไม่ใช่
อ๋อเหมือนฝัน channel นะคะ
อะ
กลายเป็นเหมือนพัน
เพราะนั้นใคร
เหมือนพร
วษา
สนใจ
สา
ก็อย่าลืมนะคะ เหมือนฝัน channel นำเสนอบอนสีฟีเวอร์นะ
แต่
มาแบบ
คะ
แล้วก็ลายอย่างนี้เลยแต่
นี้เลย
มีหลากหลายมากนะคะ
ผ่า
พอเลี้ยงไปเรื่อยๆปุ๊บ
โอเคนะคะ
ใบเก่ามันย่อยปุ๊บมันกลายเป็นแบบนี้เลย
อืม
เอ๊ะนางใหม่มัน
ไม่มีเขียวเลยแดงหมดเลย
อยู่ตับเดียวกันหนูวะ
เออใช่ไหมอ่าดูเนี่ยเขาซื้อไปแล้ว
ไอ้นี่นะตอนแรกที่เอามาผมก็เอามานางใหม่นะ
โอเค อือหือ
ใช่ไหมที่เราเอานางใหม่มาใช่ไหม
แผนอะไร เห็นไหม
ไม่ประพันธ์ภาษาไงตอนที่เราผ่าไงผมมีเขียนป้ายว่านาง
สวยมากเนี่ย นะคะ
เหมือน
ดูนะคะ
ใหม่เลย
ฝันชื่อภาษาไทยใช่ไหมคะ
เหมือนฝันภาษาไทยนะคะ
แต่แต่มันมีมีภาษาอยู่แล้วไงแต่แต่ผมนี่อาจจะเป็นการใส่กล่องพิษนะตอนที่ผม
แล้วก็ channel ก็ช่องนะคะ เห็นนะเห็นไหม
channel ก็ภาษาไทยไหมคะ
ผมพบอะแต่ถ้าแผงจาก
ภาษาอังกฤษค่ะ อืมเพราะนั้นดูนะคะ
นางใหม่เป็นพระพันภาษาเลยเหรอ
ใครสนใจเนี่ยไม้นี้พอจับต้องได้มากเลยราคาไม่แพงจนเกินไปนะคะ
แต่เม็ดเม็ดมันเหมือนกันนะ
ตอนแรกของผมอ่ะที่ได้มาผมคิดว่ามันเป็นพระนคร
โอเคนะคะ อืม
ใช่มันมีเขียวแล้วใบใบมันไม่เหมือนใบมันไม่เหมือนหนังใหม่อ่ะ
อืม อ่า ตอนนี้ตอนนี้ลูกค้ากำลัง
แต่ว่ามันเป็นสี
คุยสู่กันฟังกับพ่อค้า
พระนครจะกลม
มันใช่มันมันจะ
นะ
แล้วแดงมันส่วนมากจะไม่มีเม็ด
ใช่แต่
ไอ้น้องพูดอีกครั้งสิคะ
ใบกลม
ตอนเนี้ยมันกลายเป็น
อยู่ที่ไหนสวนเรา
บ้านสวนบอนสีค่ะ
แดงแล้วมีเม็ด
บ้านสวนบอนสี
อยู่อำเภอสวรรคโลกค่ะจังหวัด
อ่าฮะ
ใช่ใช่
ใช่
สุโขทัยค่ะ
เอาเบอร์โทร
ถ้าพระนคร
เบอร์โทร
อีกครั้ง
มันจะไม่ค่อยมีเม็ดสีไม่ค่อยขึ้นอย่างเงี้ย
ศูนย์แปดสามสองหนึ่งสองสี่เก้าสามสามค่
ใช่ครับใช่ใช่
โอเค เพราะ
แต่
ะ
นั้นใครสนใจ
เม็ดมันมันไม่ค่อย
ค่ะหรือ
ก็อย่าลืมนะคะ
มันจะมีแค่
ติดตามที่เฟซบุ๊ก ก็ได้ค่ะหนูหนิงน่ารักค่ะ
เอ่อเฟซบุ๊ก โอเคค่ะอ่า
ค่ะ
เพราะนั้น
แต่ผมว่าพระนครมามาก่อนนะตอนนี้เพราะนางใหม่มันไปแล้วไปสู่
โอเคค่ะ อ่าดูเลยนะคะต้นไม้สวยๆทั้งนั้น
โหผมผ่าทิ้งผ่าขวาง
โอเค
โอ้โหก็หาเยอะนางใหม่อยู่ตอนนั้นน่ะ
สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่
แล้วซื้อแล้วซื้อแม่มาแพงด้วย
อื
ะ
โอ้โห
ทิ้ง
พี่ซื้อมากันนี่แพงด้วยกันเลย
ใช่
แล้วแต่พี่ปอนลง
ทิ้ง